สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่นาแปลงสวยใกล้กับทางหลวงหมายเลข1นะครับหรือว่าเส้นถนนพหลโยธินนะครับ ซึ่งที่นาแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่ก่อนที่ท่านผู้ชมนะครับจะไปดูในรายละเอียดในวันนี้กันนะครับฝากช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเวลาที่ผมอัพวิดีโอนะครับจะได้ขึ้นแจ้งเตือนกับท่านผู้ชม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็เป็น LINE แอดนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะจะทำให้ท่านผู้ชมกับเราเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น เอาละครับท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของรายละเอียดสำหรับที่นาในวันนี้เลยนะครับ ผมอยู่ที่ตำบลคุ้งสำเภานะครับอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นี้ก็เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 26 ไร่ 3 งาน แล้วเราก็เสนอขายในราคาไร่ละ 250,000 บาทครับ ซึ่งในราคานี้นะครับทางเจ้าของนะครับออกค่าใช้จ่ายออกค่าโอนทั้งหมดนะฮะ เอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูในรายละเอียดของที่นาแปลงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนทางสาธารณะนะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นลูกรังบดอัด ลงมาจากทางหลวงหมายเลข1นะครับหรือว่าเส้นถนนพหลโยธินเนี่ยโดยประมาณ150 เมตรนะครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นบรรยากาศของหน้าแปลงที่ดินนะครับผมก็ปักธงเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ทางสาธารณะนะครับ เป็นลูกรังบดอัดลงมาจากทางหลวงหมายเลข1นะครับ เข้ามาตามทางสาธารณะเป็นทางแบบนี้นะครับ150 เมตรนะครับ ก็เข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะฮะ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับของแปลงที่ดินณปัจจุบันนี้ก็เป็นนาข้าวสวยนะครับโหข้าวออกรวงนะครับ ได้ผลผลิตที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเท่าที่เราเดินดูกันในวันนี้นะครับ ลักษณะของดินนะครับ ก็จะเป็นดินร่วนปนดินเหนียวนะครับ ออกสีดำนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับในเรื่องของน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ ซึ่งที่ดินของเราในวันนี้นะครับ ในเรื่องของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับเป็นโรงที่เขาเลี้ยง แพะนะครับ เลี้ยงแพะเอาไว้นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ ก็เป็นที่ดินบอกขายนะครับ ตัวโรงเรือนตรงนี้นะครับทำด้วยเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นสังกะสี เป็น2ชั้นนะครับ ตรงนี้ก็ให้ทาง แถมไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขายไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นโรงเรือนนะครับ ก็หลังไม่ใหญ่มากนะฮะ ก็ถูกสร้างด้วยหลังคากระเบื้อง ตัวบ้านเป็นปูนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ ตัวคานเนี่ยก็จะเป็นเหล็กนะฮะ แล้วก็ทำในเรื่องของระบบการจัดการน้ำนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยนะฮะกระจายเต็มแปลงที่ดินนะครับ เพราะว่ามีทางน้ำในเรื่องของเหมืองน้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะผมก็เดินเข้ามานะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ บรรยากาศของแปลงที่ดิน นะครับ ตอนนี้เราเดินกันเข้ามานะฮะณปัจจุบันนะครับที่ดินของเราเนี่ย เป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ไม่ได้ทำนาหรือทำอะไรนะครับ เพราะเป็นที่ดินบอกขายนะฮะ ก็จะมีต้นเนี่ยนะครับเป็นต้นจามจุรีหรือว่าชาวบ้านบางคนเขาก็เรียกต้นฉำฉานะครับ ซึ่งที่ดินของเรานะฮะ เนี่ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู ก็ได้ร่มเลยนะ ต้นแค่นี้ได้ร่มแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำนะครับ ที่จะมาจากทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ ก็ตลอดแนวความยาวนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จะอยู่ที่300 เมตร ซึ่งก็จะมีลักษณะเนี่ยเป็นลำน้ำนะครับลำเหมืองน้ำสาธารณะ ไม่ใช่สาธารณะสิ มันอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมก็จะล้อมรั้วลวดหนามนะครับ ตลอดแปลงที่ดินของเราในวันนี้เลยนะครับ ในเรื่องของเสาหลักเสาหินเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เหมาะที่จะอยู่อาศัยได้นะครับ อยู่อาศัยได้จริง ๆนะครับ แล้วก็ทำโคกหนองนาทำสวนเกษตรเนี่ยเหมาะมากนะครับ แปลงที่ดินของเราในวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ซึ่งที่ดินของเราในวันนี้นะครับจะห่างจากอำเภอมโนรมเนี่ยอยู่ที่ 4 กิโลเมตร แล้วก็ตัวเมืองชัยนาทนะครับ 10 กิโลนะครับซึ่งตัวเมืองชัยนาทนี่ก็เป็นที่รู้กันนะครับก็จะมีหน่วยงานราชการนะครับรวมไปถึงศูนย์ราชการโรงพยาบาลเอกชนก็มีรัฐก็มีนะครับซึ่งที่แล้วก็มีสวนนก นะครับ ห่างจากวัดท่าซุงนะครับจะอยู่ที่ 8 กิโลเมตรซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกว่ามันแทบจะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับกับจังหวัดชัยนาทซึ่งถ้าเราข้ามสะพานมโนรมไปเนี่ยก็จะไปวัดท่าซุงนะครับซึ่งทางหลวงหมายเลข 1ตรงนี้เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นนาน้ำดีนะครับแล้วก็เป็นนาที่อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับท่านผู้ชมซื้อไปเนี่ยให้เช่าก็ได้นะครับหรือว่าจะมาพัฒนานะครับทำสวนทำเกษตรก็ได้นะครับซึ่งทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ ซึ่งทางด้านของทิศใต้นะครับทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ล้อมรั้วเอาไว้หมดแล้วนะครับตามภาพประกอบนะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันตกนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับถ้าเราดูจากภาพนะตอนนี้เขาก็ขุดเป็นลักษณะเป็นคลองไส้ไก่นะ พูดถึงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีลักษณะเนี่ยขุดคลองไส้ไก่นะครับกระจายน้ำนะครับเต็มแปลงที่ดินนะครับก็เหมาะที่ ท่านผู้ชมนะครับอยากจะหาที่ที่แบบว่าไม่เปลี่ยวนะครับแล้วก็ไม่ลึกนะครับไปมาสะดวกถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยแค่180 กิโลเมตรเท่านั้น เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่นาแปลงนี้นะครับผมถือว่าเป็นที่นาแปลงสวยนะครับแล้วก็ใกล้กับตัวเมืองชัยนาทนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากโทรศัพท์นะครับอยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อมาทาง LINE แอดนะครับต่อศักดิ์96นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะส่งรายละเอียดให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดก็มีประมาณนี้นะครับส่วนท่านใดนะครับสนใจ ในเรื่องของรายละเอียดก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ